ที่ทุกคนมาพบกับสาวเปปซี่แล้วเนาะมึงนี้สาวเปปซี่สิไปสวรรค์เนาะครั้งแรกของสาวเปปซี่เนาะสาวเปปซี่สิไปดัดแคลวแค่สาวจิ้มบอกงาาเลยก็เลยสิไปดัดแคล่ให้เบิ้งน้อกันเลยเนาะไปฮอดสวรรค์สิท่ายแล้วก็อัปเดตให้เบิ้งไปเบิ้งน้องติดตามไปเรื่อยๆกยกำลังย่างไปเนาะไปกับสาวที่สาวข้าม ครั้งแรกของส,สาวเปซี่ไปอันนั้นไปสวรรค์กะย่างออกไปลัดโลดเนาะพอสินอาสิกี้รถโดยสารไปด้สวัสดีสาวข e ้ามกบงามได้วันนี้ได้ <zipper dying walls> <idades> ล่างยางออกไปจะได้ก็หอดเลยเนาะกะ้าว่าสิไปตอนเจ็ดโมงตอนนี้มันกายแล้วจะกโมงเลยคแปดโมงนึงนาทีแล้วอยากแล้วจักน้อยกะหอดออกไปลาดรถเนาะรถสายทางรถดยสาร คันเขาเอินกะจักสดเจ้าเอินอะไรเนาะเอฟซี FC ทุกคนเอินอะไรจะค่อยเอินรถโดยสารไปลัดรถพอขี่ไปก็นจนเมื่อ ตะขวาวสะโพสัมผัสโดยจิงังายน,นอกล้วขึ้นรึ้น้วขึ้นขึ้น้ว้้ ล <I know. S 2> ุกกระไล่มาไลไปลุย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 แล่นแลนมาหอดเลยให้เราพี่น้องในเด็กคลินิกป้าเข้าเนอเลยบอกกินก่อนบป้าเขากินอยู่เน้อกินก่อนจะเข้าเนาะ ใช้ิดแล้ว้เอ็นหิแล้วกินได้เราเขายังมีทานได้กินด้กำลังกินขนมพี่น้องแป๊บนึงเดยวสาวที่กันมาสามคนพี่น้องใครเมองยูน่ก็ได้ เรากินข้าวมันต้องมา่ะยิ้ม่ะยังสูงีวมันง่าหน่อยนึง้เขาล่างย่างไปแคมคองต่ทีว่าแล้วนู้ดแคมคองนั่นแหละไปหาย่างเลาะกินข้าวที่แถวแคมคอง าอ้อมดมานีแต่ผู้มาอันนั้นเนาะดอนนี่เกดเด็กภาพนี้เดนกะคงเห็เขเให้ก็้ืออันีกอะมากนี่แหละหน่องประมงสะพูดวัดกนะสาวข้ามเป็นผู้พามาาเนาะขอบใจสาวข้ามลายๆเด้อข้าว่ากันทามาโดยการทกันนั่นแหละ กำลังย่างไปกำลังย่างไปกินข้าวเนาะเขายิ้มย่าเดิมันจคืออมันบ่ลืมงามย่บ่ทุกคน ฟังย่างเขาแคมของงามมาก <c oughs> คอยเขาเห็นมุกดาหารเนาะฟังไทยสบายดีเด้อ,อฟังไทยคอยเห็นจ้ะเธองามมาก ยังมีโอกาสไปเด้ <ขอ S 1> ไปเที่ยวไปเข้าอะนัมันออกบ่ได้เนะเขาล็อกประตูตอนนี้ก็ยังง้างออมอยู่ <c oughs> ไปเบิ่งแคมโคของัาเบ็บสี่บุเกินมา,ากเธอเลย <c oughs> คอยเห็นอยู่บอนเมื่อกี้ งามงามแถวฝั่งไทยลลงามเด้ดีใจที่ได้มาเคิร์ซิฮอรแล้วแคมโกะของความ,<อ>มเลยสาวแป๊บซีลอยน้ำของความสิบว่าเนาะจะไปเบิง้งเด้อสาวแป๊บซีเอ้ยมาเราติดลกว่ะเราลงของภาพฟังไทยสาวแป๊บซีส,บบซสีลอยไปเด้อ รถพี่ <c oughs> กยป<ะ>่งนะบสายเตป่ะไปิ้นทั้ง<ะ>นั้ป่ะเตือนงามหลายฟังไทยมีโอกาสกะอย่าไปลร้นยุกงามได้น่ากาอดแล้วแค้มคองสบายใจได้ <c oughs> งามยงไปก่อนเลยเยนม่รู้กันกนาดินเ่นเสือคสิบีควาุ้มแล้วลินคูเธอเห็นเอ้ยงามฟังไทยสบายดีเด้อราแห้ง ลมเย็นงาม้ายพอเห็นแล้วพี่มุกนะเดายหูเพิให้เพิ่นน้องพี่น้องดิเพิ่นนกยืนอยู่ไปไปต่อที่เขาไปต่อไปต่อพูดไปแคมของได้ได้แคมของหมดเลยรนั้งแรกได้สัปปป่าพี่น้องเลยสัปปะสิไปเห็นแคมของเรได้ค้าแคมปของแล้ว สบายใจอย่ามาแบบนี้เลยเลยเด้เฮลโหลทุกคนนางเลาะเนาะวันนีิกา กำลังถ่ายคลิปอยู่อันซอเป๊บกับซาที่มาซื้อแว่นพี่น้องอันนึงเท่าไรทีคือได้ง่ายร้อยบาทร้อยบาทห้าสิบพันโอ้เป็นตาแพงขึ้นเด้อซาที่ซอแป๊บกับอันนึงพี่น้องและย่างมึงเด้อซื้ออะไรแล้วด้วยยันวินวินนะบางอันก็วินนะเธอ ืนวันหนึ่งขณะที่น้ำยังท่วมบริเวณวัดอยู่นั้นที่แม่ทวงเมันะพ่ออ๋อแดดมันมันเยือกมืดเลยเอองามอยู่ได้เถอะไปได้ไปหากินข้าวแลวเธอเฮ้ยหมดทัพสี่เนี่ยงโบเป้าจะไดีกินเนื้อเลยเกินก็กินไอติมช็อกโกแลตช็อกโกแลตซาตีก็ช็อกโกแลตเนาะอ้โหมด อันนี้ดูซีนซ้นพีน้องอันนี้เป้าแล้วได้ยิ <laughs> ้ไหวมา,วาไหวแยกรปรัปเปามันง่าย่าเบ๊ย,งยงงงังจมวิล ไปตั้งแต่เช้าจนค่ำหนาวอีกแล้ววันนี้ค่ำเาาลยวพัดหนาวชาวที่ก็หิวนักนึกอาวขค่ำก็หิวนักแล้ววันนี้ <laughs> อาหอบาลหอทางหาบาลเลยนะทุกคนอันจะยกคลิปไปตอนนี้เนาะถ้าเป็นว่าคลิปนี้กะอย่าลืมกดไ like, ลคล์กดแชร์กดติดตามไปสามแอบซี่เด้อนะครับคลิปนี้กะบ๊ายบายห <laughs> นา<ำ>ว <Bye. S 2> <laughs>